แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงผมขอถ่ายป้ายแป๊บนึง
เสือ
อ๋อครับครับ
สมาคมอะไร
สมาคมอะไร
สมาคมอะไรบอกนาย
นะครับ
พัฒนาชีวิตคนพิการ
มันเป็น จดหมายเชิญเพราะว่าหนูทำผ้าป่าสามัคคี เพื่อไปสร้างบ้านให้คนพิการที่สามัคคี
ที่สมาคม แล้วนายกมา
สมาคม
ผมมาตรวจ ครับ
กันผมก็เลย อันนี้ไม่ต้องเอานะเอาคืนเอาคืน เอาตังค์
ไปนอกเลยนะ
การนะครับ
ไม่ที่ไอสมาคมส่งเสริมคนพิการนะ เขาบอกว่าให้ช่วย
เห็นในข่าวแล้วครับ
ได้ข่าวแล้วเมื่อวานพี่ไปบู๊กับมันมา แล้วก็โอเคแล้ว
เขาให้ไหม
ยอมไม่ยอมยังไงพี่บอกว่าเดี๋ยวดีเดย์นะไอ้ตรงนั้นน่ะที่นู่นน่ะที่ของน้องอ่ะ
ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นครับนายเวลา
เหรอ ไอ้ตรงโรงพักของน้องอ่ะ
ใช่ครับ
ก็เยอะไหมที่พี่ไปเปิดอ่ะ
เยอะครับ ตอนนี้ก็รถมีรถของประสานกับอบตเทศบาลหลักหกแล้วก็ในเทศบาลต่างเอารถ
ที่เราซื้อให้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 2-3 พันคันแล้วนะ
ด้วยสภาพครับนาย
มันยังไม่พอเหรอ
คนพิการส่วนมากคนพิการมันเยอะมากไปขอที่รังสิตลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่รังสิต
เอาพ่อดูสิ ติดต่อที่แล้วเขาสั่งทำที่ไหนคันละเท่าไหร่เราต้องรู้รายละเอียด
ได้ได้
เนี่ย เวลาเข็นไอ้เป๋ลงคลองเนี่ยเข็นง่าย
อย่างเงี้ย
อ๋อผมนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ที่แท็กซี่
มันจะเล็ก
มันจะเล็กลงอย่างเงี้ย
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
ได้
อ้าวขามันก็ถอดได้
ต้องหา
ครับน่าจะเก็บส่ง
อันนี้อาทิตย์หน้าเก็บได้แล้ว
อร่อย
ชอบอร่อย
อ๋ออาทิตย์หนึ่งเก็บที แล้วเก็บทีอะไรเนี่ย
ของน้องๆในสมาคม
ที่สมาคมรวมกัน
ก็โอเคนะ
แบ่งไว้กันปันกัน เราก็ทำได้ตลอดงานเราก็ไม่ได้มายุ่งอะไรมาก
เม็ดลงเนี่ย ใช้เวลากี่วันที่จะเก็บได้
ต้นกล้าเอาเราหยอดต้นกล้าประมาณ 20 วันต้นกล้าขึ้นมาแล้วก็มาลงแปลงใหญ่ประมาณ 40 วัน เอาโทรศัพท์เปิดระบบน้ำให้นายดูดิ
แล้วระบบน้ำเป็นไง
น้ำมันแสน
ถ้าน้ำประปาล้นๆเลยเดี๋ยวไม่มีคนจะทำให้เกิดปฏิกิริยา
ไม่ใช่โรงปิด เราเจอปัญหาแมลงไหม
มันก็มีบ้าง
มันก็มีครับแต่เราก็ใช้อย่างอื่น
เราจะใช้ มองไม่เห็นทุกคนเลย
ต้องถ่ายริมๆครับพี่ เพราะว่ามันมีเสา
วันนี้ครับหลังจากที่มีการตรวจเยี่ยมที่สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยเนี่ยครับตอนนี้เราได้เห็น
จังหวัดปทุมธานี
ต่างๆครับเราได้เห็นสิ่งต่างๆมากมายแล้วเรามองเห็นความช่วยเหลืออะไรบ้างครับที่เราทางอบจ
คือวันนี้ที่จริงแล้วทางท่านนายกสมาคมเนี่ยนะน้องเขื่อนเนี่ยนะครับแล้วทีมงานเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ผักที่ปลูกตามโครงการเนี่ยนะครับมันโตแล้วก็ได้ประโยชน์เยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษนะฮะก็เลยจะไปเยี่ยมผมที่อบจ.นะผมงานนายกโบลิ่งก็เลยบอกว่าผมมากันที่นี่สะดวกกว่านะซึ่งทางกระทรวงพัฒนาสังคมก็น้องฝนก็มาด้วยนะครับแต่เมื่อเรามาเห็นแล้วเนี่ยมันก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่มันยังขาด นะฮะผมก็ตั้งใจว่าในศูนย์แห่งนี้เนี่ยผมอยากจะทำให้เป็นการดูแลคนพิการเนี่ยปทุมธานีเนี่ยอยากทำให้เป็นตัวอย่างอันดับหนึ่งของประเทศ ว่าเราไม่ทอดทิ้งคนพิการเพราะฉะนั้นวันนี้ได้มาเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นรถผมไม่รู้จริงๆว่ารถมันยังขาดอยู่ทั้งที่ขณะเดียวกันในช่วง3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดหารถเนี่ยในงบประมาณส่วนตัวเอาพวกไปจากไม่ต่ำกว่า 3,000 คัน นะครับแต่วันนี้ได้มาเจอก็รู้ว่าเกิดบอกว่ายังขาดอีกเกือบ100 คันอย่างเงี้ย นะครับอันนี้เดี๋ยวดำเนินการให้นะแล้วในส่วนผักที่เกิดขึ้นขอบคุณหลายๆภาคส่วนที่ลงมาช่วยอะไรทางเซ็นทรัลด้วยใช่ไหม ที่เขาลงมาแล้วทางไหนที่เอาเทคโนโลยีมา ทางเดป้าไอ้นี่ขอบคุณเขานะครับแล้วผักที่เนี่ยปลอดสารพิษแน่นอนก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่าต่อไปขอให้หลายๆท่านจะกินผักก็ให้นึกถึงที่นี่ก็แล้วกันนะฮะเรากินผักไปด้วยได้บุญไปด้วยช่วยคนพิการไปด้วย